กินหิมะกัน มาเลยพี่น้องกินหิมะ หนาว หิมะ หิมะ เออหนาวนะพี่น้องเอ้ยมา กินได้จ้ะกินได้ หวาน ตอนแรกไม่กล้ากินแต่เขาบอกว่ากินได้ก็เลยมีเฮสลูบอยก็เลยกิน <laughs> วันนี้ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าบ่ายประมาณบ่ายสองโอ้บ่ายสี่โมง จะเยอะตอนนี้พอดีพอดี พอดีนี่ขนาดพอดีก็ลงมาเล่นเฉยๆ <laughs> หนาวมาก ขาวตัวไหนตัวไหนแต่มันยังไม่เยอะ แต่ก็ กินได้ ไม่ต้องใส่ไม่ได้ใส่นมท่านใส่แต่เฮสลูบอย อ่า ค่ะ หนาว เออคิดถึงบรรยากาศบ้านเราเนาะร้อนร้อนร้อนอากาศร้อนดีกว่าหนาวหนาวมากหนาวสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงหรอกหนาว สู้ร้อนไม่ได้ ร้อนจะดีมากกว่าหนาว หวานเกินใจหิมะน้อย <laughs> ใจน้อย ถ้าใส่นมมันจะเหมือนน้ำแข็งใสบ้านเรา นี่นะคะ ได้กินแล้วค่ะหิมะ <laughs> เฮสลูบอยน้ำหิมะเฮสลูบอยน้ำหวานเฮสลูบอยบ้านเรา ก็ได้กินแล้วนะคะ แต่ก็หนาวมากค่ะนี่มาอยู่หนาว <laughs> ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวหรอกออกมาหลังบ้านในสวนหลังบ้านค่ะ แค่นี้เลยค่ะหนาวมากค่ะ ไปละ